สวัสดีค่ะ พบกับพี่อายนักจิตวิทยากองพัฒนานักศึกษานะคะ วันนี้เราจะชวนคุยกันในหัวข้อ รู้สึกไม่มีความสุขทำอย่างไรดีนะคะ ปัจจุบันต้องบอกว่า สถานการณ์บ้านเมืองหรือวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ส่งผลกระทบทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่มีความสุข หรือปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาครอบครัว สภาพคล่องทางเศรษฐกิจก็มีผลกับการไม่มีความสุขได้นะคะ วันนี้นะคะ เราจะพูดคุยในเรื่องของอาการไม่มีความสุขในมุมมองของนักจิตวิทยาคืออะไรนะคะ อาการไม่มีความสุขหรือสภาวะจิตใจที่แสดงออกถึงความเบื่อหน่ายในชีวิต เฉยชาหรือขาดแรงจูงใจในการดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่งส่งผลจากความเครียด ปัญหาครอบครัว หรือภาวะสุขภาพจิต เช่น ปัญหาโรคซึมเศร้านะคะ อาการเหล่านี้นะคะก็ส่งผลกับความรู้สึกที่เราไม่มีความสุขได้ค่ะ อาจจะเป็นเพียงเพราะผลกระทบจากสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นนะคะ ส่งผลกระทบกับความรุนแรงในชีวิต และไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะต้องกลับมาสำรวจจิตใจซิว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร หรืออาจจะต้องได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญนั่นเองค่ะ การไม่มีความสุขนะคะ อาจจะมาได้หลายจากปัจจัยหลายสาเหตุค่ะ 1นะคะ ความเครียดเรื้อรังนะคะ ความเครียดเรื้อรังก็คือความเครียดที่สะสมมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะทำให้เรารู้สึกหมดพลังใจ หมดไฟในการดำเนินชีวิตหรือไร้ความสุขนะคะ อาจจะเกิดจากปัญหาความเครียดจากที่ทำงาน การเรียน หรือปัญหาครอบครัวก็ส่งผลกระทบกับการที่ทำให้คนเราไม่มีความสุขได้ค่ะ 2นะคะ ความคาดหวังที่สูงเกินไปค่ะ ความคาดหวังที่สูงเกินไปหรือการมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าหากเรารู้สึกว่าการที่เราไม่มีความสุขหรือมี ส่งผลกระทบกับชีวิตของเราโดยเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมากดดันทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกหมดพลังและก็หมดคุณค่าในการดำเนินชีวิตนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบกับความสุขในชีวิตเช่นกันค่ะ ข้อที่3นะคะ ปัญหาสุขภาพจิตค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดจากโรคซึมเศร้า ปัญหาความเครียด ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขนะคะ อาจจะรู้สึกถึงขั้นเบื่อหน่ายเหนื่อยล้าและไม่อยากทำอะไรเลยก็มีค่ะ ข้อที่4นะคะ ความขัดแย้งในความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตคู่ปัญหาครอบครัว หากไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ อาจส่งผลกระทบกับความเครียดและการรู้สึกทำให้ตัวเองไม่มีความสุขได้นะคะ สัญญาณเตือนที่กำลังบ่งบอกว่าเรากำลังไม่มีความสุขอยู่มีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1ค่ะ รู้สึกเหนื่อยล้าและหมดพลังค่ะ แม้ว่าเราจะได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอแล้วนะคะ แต่กลับรู้สึกว่ายังหมดพลังอยู่นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะมาสำรวจตัวเองซิว่ามันเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรค่ะ ข้อที่2นะคะ ขาดแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆค่ะ กิจวัตรประจำวันหรือสิ่งที่เราเคยชอบนะคะ สนุกกับสิ่งนั้นอยู่นานๆ แต่วันหนึ่งกลับพบว่าเราไม่มีความสุขแล้ว การกระตุ้นความสนใจต่างๆของเราก็ไม่มีอีกต่อไปนะคะเราอาจจะกลับมาทบทวนความรู้สึกนี้ซิว่าเพราะอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหมดพลังใจหรือว่าสิ่งที่เคยทำสนุกกับไม่มีความสุขอีกต่อไปค่ะข้อที่3นะคะความเครียดสะสมค่ะ หากเรารู้สึกว่าตัวเองเครียดไม่มีความสุขตลอดเวลานะคะนี่อาจจะเป็นสัญญาณหรือสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองในตอนนี้เสียสมดุลในการใช้ชีวิตอยู่หรือเปล่านะคะข้อที่4ค่ะอารมณ์ที่แปรปรวนนะคะเช่น เวลาเราทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเราเศร้าเราหงุดหงิดหรือสิ่งที่เราทำนานๆกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่มีสมาธิในการทำอีกต่อไปนะคะโดยที่เราเนี่ยหาสาเหตุของสิ่งนั้นไม่ได้นะคะแล้วก็7วันเราลองถามตัวเองซิว่าเราเป็นกี่วันถ้าเป็นมากกว่า4วันเนี่ยอาจจะต้องกลับมาสำรวจแล้วว่าอารมณ์แปรปรวนเนี่ยเกิดจากสาเหตุปัญหาความเครียดความทุกข์ใจส่งผลกับการใช้ชีวิตของเราอยู่ในขณะนั้นหรือเปล่านะคะวิธีการรับมือค่ะเวลาเกิดเหตุการณ์หรือความรู้สึกที่เราไม่มีความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะข้อที่1นะคะให้เราพักผ่อนและฟื้นฟูพลังงานของเราให้เพียงพอค่ะนะคะให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนหรือผ่อนคลายจากความเครียดดูข้อที่2นะคะ หากิจกรรมที่ช่วยทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะคะเช่นการออกกำลังกายการทำสมาธิหรือการเดินเล่นนะตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นค่ะข้อที่3ค่ะพูดคุยกับบุคคลที่เราไว้วางใจค่ะบางครั้งนะคะปัญหาความทุกข์ความเครียดของเราเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ระบายออกได้ในตอนนั้นนะคะเราอาจจะหาบุคคลที่เรารู้สึกไว้วางใจและ รับฟังเราจริงๆนะคะรับฟังแบบไม่ตัดสินนะคะตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยแบ่งเบาความทุกข์ความเครียดในใจได้เพราะเราได้ระบายให้กับคนที่ไว้ใจฟังค่ะข้อที่4นะคะหาเวลาสำหรับตัวเองบ้างนะคะคือลองใช้เวลาทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกดีขึ้นเช่นอ่านหนังสือการฟังเพลงการเดินเล่นหรือว่าการไปชมธรรมชาตินะคะไปเอาตัวเองออกไปเชื่อมโยงกับธรรมชาติไปอยู่กับทะเลไปอยู่กับน้ำตกไปอยู่กับภูเขาบ้างนะคะอาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นก็ได้ค่ะและข้อสุดท้ายนะคะหากปัญหาหรือความเครียดที่เราสะสมมาเป็นระยะเวลานานเนี่ย พูดไปถึง4ข้อเนี่ยอาจจะไม่สามารถตอบโจทย์หรือว่าไม่สามารถจัดการได้นะคะเราอาจจะต้องมาสำรวจตัวเองว่าเราอาจจะต้องขอพบผู้เชี่ยวชาญไหมนะผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาได้ในเรื่องของสุขภาพจิตนะคะ ก็อาจจะทำให้เราสามารถจัดการปัญหาหรือความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นในขณะนั้นให้ดีขึ้นได้เพื่อสำรวจว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในชีวิตนะคะแล้วก็ต้องขอฝากไว้นะคะศูนย์ให้คำปรึกษา PBRU Wellness My Clinic นะคะก็เป็นหนึ่งในสถานที่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะก็ยินดีให้บริการนะคะต้อนรับทุกท่านในการมาใช้บริการค่ะสำหรับวันนี้นะคะไอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังเผชิญปัญหาหรือความทุกข์ใจที่ไม่สามารถจัดการได้นะคะให้ทุกท่านสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปให้ได้นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะ